สวัสดีค่ะ มาดูวิธีการใช้งานเครื่องกระตุ้นไฟฟ้ารุ่น TENS เจ็ดพัน ที่มี EMS ด้วยนะคะ ตัวกล่องจะล็อกมาแบบนี้นะคะ ให้ทำการปลดล็อกค่ะ ก็จะเปิดขึ้นมาได้นะคะ ตัวคู่มือภาษาอังกฤษจะมีเขียนไว้นะคะ ว่าเป็น TENS เจ็ดพัน Rechargeable บวก EMS นะคะ ก็จะมีรูปแบบคลื่นให้ได้ดูนะคะ นี่ ตัว TENS ก็จะมี ห้า โหมดมาตรฐานเลยนะคะ Burst Normal Modulation เอส ดี หนึ่ง แล้วก็ เอส ดี สอง ค่ะ แล้วตัว EMS นะคะ ก็จะมีรูปแบบคลื่นนะคะ ให้ดูอยู่ สอง รูปแบบ แต่ว่าภายในเครื่องจริงๆจะมี สาม รูปแบบนะคะ จะมีแผ่นกระตุ้นไฟฟ้าให้นะคะ ขนาด สอง นิ้วจำนวน สี่ ชิ้น ซึ่งก็ใช้ซ้ำได้ประมาณสัก สามสิบ ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นผิวที่ทำการรักษา ตัวนี้ก็จะมีควิกไกด์ให้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งตัวจริงจะมีวิธีการใช้นะคะ ดูจากวิดีโอได้แล้วก็จะมีไฟล์ให้ด้วยนะคะ ตัวเครื่องค่ะ แบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นชาร์จแบตนะคะ จะมีสายชาร์จให้ เสียบชาร์จตรงนี้นะคะ ก็จะชาร์จ สอง ชั่วโมงนะคะ ใช้ได้ประมาณ แปด ชั่วโมง มีสายกระตุ้นไฟฟ้าให้นะคะ แบบนี้ สอง เส้น เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อให้ดูกันนะคะ ตัวสายตัวนี้นะคะ เสียบให้สนิทเลยค่ะ สามารถที่จะเลือกใช้นะคะ สอง เอ่อ หนึ่งเส้นหรือว่า สอง เส้นก็ได้นะคะ เสียบให้ดูนะคะ เสียบให้สนิทแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นกระตุ้นนะคะ ก็เสียบให้สนิทเช่นเดียวกัน พื้นผิวที่เราจะทำความ ทำการกระตุ้นนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดแผ่นลงไป ตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อมือนะคะ แล้วก็เหยียดนิ้วแบบนี้ ตอนนี้นะคะเราใช้สายนะคะของ Channel หนึ่ง อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะกระตุ้นเฉพาะ Channel หนึ่ง เราเปิดขึ้นมานะคะ ปุ่มเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็เพิ่มลดระดับความแรง ดูเส้นตรงนี้นะคะ อยู่ที่เลขศูนย์นะคะ หน้าจอปิดอยู่ พอเรากดหมุนเปิดนะคะ ปุ๊บ ไฟจะเริ่มเข้าอ่อนๆแล้วนะคะ ซี เอช หนึ่ง กระพริบค่ะ แต่ ซี เอช สอง นะคะ ไม่ได้กระพริบเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่ออยู่นะคะ ตอนนี้เราจะใช้ช่องเดียวก่อนนะคะ ก็สามารถเพิ่มนะคะ หรือลดระดับความแรงตรงนี้ได้เลย หรือกดปิด ก็คือปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกัน วิธีการใช้นะคะ เราเลือกโหมดนะที่เราต้องการรักษานะคะ ตอนนี้หน้าจอจะอยู่ที่ อี เอ็ม เอส โปรแกรม S นะคะ ก็จะมีนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อน มี TENS นะคะ B N M เอส ดี หนึ่ง เอส ดี สอง ส่วน อี เอ็ม เอส นะคะ ก็จะมีโปรแกรม C S แล้วก็ A ค่ะ มาดูที่ TENS ก่อนนะคะ สำหรับ TENS B นะคะ จังหวะจะหนักกว่าตัวอื่นนะคะ เรากด Set ค่ะ คำว่าวิดกระพริบนะคะ สามารถเปิดเพิ่มหรือลดระดับความกว้างของลูกคลื่นได้นะคะ ถ้าต้องการจังหวะหนักให้เพิ่มวิดสูงสุด กด S อีก เซตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรทค่ะ เป็นความถี่ ที่จะใช้ในการกระตุ้นนะคะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ อันนี้ ห้าสิบ นาที หกสิบ นาที ถ้ากดเพิ่มนะคะ จะเป็น C ก็คือ continue คลื่นจะไม่หยุดการรักษาเลยนะคะ จนกว่าเราจะกดหยุดเอง ตอนนี้เราเลือกเป็น หกสิบ นาทีนะคะ กดเซตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะกลับมาหน้าแรก ถ้าเราจะไม่ต้องการตั้งค่าอะไรแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มระดับความแรงได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะไฟจะเริ่มเข้านะคะตอนนี้ใช้ความแรงอยู่ที่ประมาณสามนะคะ ดูที่ขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขากระตุ้นไปนะคะ จนหมดเวลาที่เราตั้งไว้ การจะเกิด action ของกล้ามเนื้อหรือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับแนวการติดของแผ่นตัวนี้นะคะ ถ้าเราติดตามแนวแนวกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ ก็จะมี action เกิดขึ้นได้ค่ะถ้าเราต้องการหยุดนะคะ เราก็เปิดฝานี้ค่ะ แล้วก็ลดระดับความแรงนะคะ แล้วก็กดปิดให้ดังคลิกได้เลย หน้าจอก็จะดับนะคะ เดี๋ยวจะสอนการใช้งานนะคะ ในโหมดต่อไปค่ะ กดเปิดเครื่องอีกครั้งนะคะ กด M ค่ะ นี่เป็น TENS โหมด N นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราต้องการตั้งค่านะคะ ตัว width ก็คือความกว้างลูกคลื่น แล้วก็เพิ่มลดได้ตามที่เราต้องการ rate นะคะสำหรับโหมด TENS ตัวอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ตัว B แล้วนะคะ rate เนี่ยจะไปได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ระยะเวลานะคะ เราก็สามารถตั้งระยะเวลาตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็เพิ่มความแรงเหมือนเดิม นะคะ โหมดอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ สามารถตั้งค่าย่อยได้ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ อี เอ็ม เอส นะคะ ตัว อี เอ็ม เอส นะคะ โหมดแรกตัว C ก็ตั้งค่าได้เหมือนกันนะคะ ทั้งตัว W ตัว width นะคะ แล้วก็ตัว rate ตัวนี้ตั้งค่าได้เหมือนกัน แล้วก็เวลา นะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างขึ้นมานะคะ ดูนะคะ อี เอ็ม เอส นะคะ โหมดต่อไปค่ะ กดโหมด อี เอ็ม เอส โหมด S นะคะ จะสามารถเพิ่มรายละเอียดของลูกคลื่นได้ค่ะ สำหรับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เรากดไปที่เซตค่ะ จะมีค่าแรมเกิดขึ้นนะคะ แรมก็คือจังหวะ ระยะเวลาที่ไฟนะคะจะเข้านะคะ อันนี้ก็ตั้งไว้ที่สี่ ก็คือไฟจะขึ้นสูงสุดอยู่ตอนที่อยู่ที่สี่วินาทีของลูกคลื่นนะคะ แล้วก็ on คือระยะเวลาที่จะกระตุ้นนะคะ อ่ะ เราอาจจะตั้งค่านะคะ อ่ะเป็นออกเครื่องเสร็จไว้แล้วเป็นแปด แล้วเราก็กด S อีกครั้งนึงนะคะ off คือระยะเวลาที่กล้ามเนื้อจะพัก คือระยะเวลาที่ไฟจะไม่เข้านะคะ แล้วก็มีการตั้งค่า pulse width ได้ สำหรับกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แนะนำใช้สูงสุด สามร้อย ได้เลย ส่วน pulse rate นะคะ ก็ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ระยะเวลานะคะ เดี๋ยวลองมากระตุ้น อี เอ็ม เอส โปรแกรม S ดูนะคะ ลองดูนะคะ นี่เพิ่มระดับความแรงนะคะ ไฟจะเริ่มมาแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็น จังหวะไฟนะคะ แล้วก็จะพักหายไป หนึ่งวินาที ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณ เกือบเกือบสี่นะคะ ถ้าเราต้องการปิดนะคะ ก็สามารถกดปิดได้เลย จะเห็นได้ว่าระยะเวลารักษาที่เราตั้งไว้ตอนแรก สี่สิบ นาทีนะคะ เขาก็จะนับถอยหลังไปนะคะ เหลือ สามสิบเจ็ด นาที นี่นะคะ ไฟเข้า แปด วิ แล้วก็หายไป หนึ่ง วินะคะ กดปิดได้เลย หน้าจอดับ เวลาที่จะต้องการเก็บนะคะ ตัวแผ่น ให้ติดคืนที่ตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้นะคะ แล้วก็เก็บในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ อันนี้ซ้อนกันอยู่ อันนี้คือการติดที่ไม่โอเค อ่ะ ต้องติดให้มันไม่ไม่ซ้อนกัน โทษนะคะ พอดี มองผ่านกล้องเลยไม่เห็น อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไล่อากาศออกให้หมด ก็จะใช้ซ้ำได้ประมาณสัก สามสิบ ครั้งนะคะ